ใหญเน้อไปหมดีได้โอ้เต็นโตเต็มโตเห็นหมดแต่ไม่เฮ้ยดวงนี้แห้งไป ต้มต้มปลาต้มปาต้มปลาปลาตมปลาต้ต้มปล้ล้าต้้ยปล้ปลาต้าตปมปลา้ปลาตมปลาต้ตมาต้มป้ามป้าต้า้ ปลาหนังคองไลยเนาะมีปลาหนังคองมาหนก็หนังคองกันหรอปลาต่อปลาคองมีปลาตัวนี้เช้นปลาดูปลาดิบลาโน้ตโรตเตอร์ปลาโน้ตอย่กับปลาได้เรียบร้

bệnh theo bắt cái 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 cái

Ôm oh, okay, oh, oh, <laughs> <bên này. cười> cái, cái ừ. buộc cái, oh, cái, cái này. Kết cái này. Ông cái này. Ông